บ่าวเซมบ้านสวนสวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเซมกับสิพาพี่น้องมาเข้าสวนชมสวนคือเก่าครับผม บ่าวเซมก็ปลูกของริมๆ ขอบสระเนาะครับเนาะ ก็เริ่มสิได้ผลผลิตแน่แล้วครับ ตั้งแต่ขุดสระขึ้นมาแล้วก็มีน้ำแล้วก็ปลูกของครับผม ก็ได้ประมาณ 2 เดือน 2 เดือนแล้วครับนี่ ตั้งแต่ขุดสระขึ้นมานี่ ตั้งแต่บ่าวเซมทำการบูรณะดินนะครับ บูรณะดินก็คือบ่าวเซมเอาโดโลไมต์มาหว่านเนาะครับเนาะ พอโดโลไมต์หว่านเสร็จแล้วปุ๊บนี่ถิ่มไว้ประมาณ 15 มื้อ บ่าวเซมก็ลงของเลยครับ ลงของปลูกเลยครับพี่น้องครับนี่ จะเริ่มงามแล้วครับพี่น้องครับ บ่ว่าเป็นตะไคร้ บ่ว่าจะเป็นพริก บ่ว่าจะเป็นมะม่วงนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง บักพร้าวสิครับพี่น้องครับ มะละกอสิพี่น้อง ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มันสิมีอีกสวนหนึ่งข้างในเนาะที่บ่าวเซมได้กิน อันนี้มันเป็นอีกสวนหนึ่ง ตอนนั้นมันเป็นแค่ร่องน้ำ บ่าวเซมก็เลยมาให้แมคโครเพิ่นมาขุดเป็นสระ แล้วก็เอาดินไปถมข้างหน้าครับนี่ ก็เลยได้เฮ็ดเป็นสระมา แล้วก็ได้เนื้อที่ในการที่จะเฮาปลูก ตอนนั้นมันเฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ น้ำมันท่วมพี่น้อง น้ำมันท่วมก็เลยกลายเป็นแบบว่าบ่าวเซมต้องมารีโนเวทที่ตรงนี้ใหม่ ในงานกว่าๆ เนี่ย เสียดายมันครับ บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย แต่ก่อนปลูกพวกบักถั่วพู พวกบักถั่ว พวกไก่แตง พวกอิหยังซี้นี่ น้ำท่วมมาหมดครับ ช่วงหน้าฝนครับพี่น้อง ก็เลยกลายเป็นบ่ได้ผลผลิต ทางนั้นก็เลยมารีโนเวทจัดการขุดสระ แล้วก็ปลูกของ แล้วก็ได้ดินไปถมข้างหน้าพร้อมครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง บ่าวเซมสิมาอัปเดตสวนในเนื้อที่ไร่หนึ่งครับพี่น้อง เนื้อที่ไร่หนึ่งนี่บ่าวเซมปลูกของได้หลายมากครับพี่น้องครับ ได้หลายอย่างครับผม บ่ว่าสิเป็นพวกไม้ป่า ไม้ผลจั่งซี้พี่น้อง ที่บ่าวเซมได้ปลูกขึ้นมาไว้ครับ หลายอย่างอยู่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็สิได้ผลผลิตแน่ก็คือกล้วย บักม่วง แล้วก็มะละกอจั่งซี้ครับ ก็สิได้เก็บผลผลิตกับพวกบักไอ้นั่นก็ได้ครับ ไอ้บักสีดาจั่งซี้ครับ ฝรั่งนี่ครับนี่ บ่ว่าสิเป็นพวก มะพร้าวนี่ครับนี่ มะพร้าวนี่ก็เริ่มสิออกหน่วยให้แล้วครับนี่ อันนี้เพิ่งมาปลูกใหม่แล้วครับนี่พี่น้องครับนี่ ปลูกใหม่ได้ประมาณสักปีหนึ่งมั้งครับต้นนี้ ครับนี่ แถวนี้ นี่ครับนี่ ต้นนี้ก็เพิ่งขุดสระแล้วก็ แต่ก่อนมันอยู่ข้างๆครับ ย้ายเลยพี่น้อง ย้ายออกมาครับ ให้แมคโครเพิ่นขุดให้ปุ๊บ เราก็ย้ายมาสองต้น สามต้น สี่ต้น บ่าวเซมเอาออกต้นหนึ่ง ให้มันเหลือสามต้น ดีบ่ดีต้นนั้นบ่าวเซมก็สิเอาออก เอาแนวใหม่มาปลูกครับพี่น้องครับนี่ จัดสรรพื้นที่ให้เฮาเนี่ย ให้มันได้ตามที่เฮาต้องการนะพี่น้องเนาะ ตามที่เฮาต้องการว่าเฮาต้องการให้มันเป็นระบบนี้ ระบบนี้ ระบบนี้ เฮาก็อนาคตข้างหน้าเฮาก็จั่งค่อยบ่ได้ยากกับมันอีกครับ คือบอกง่ายๆเลยคือบ่าวเซมเมื่อก่อนบ่ได้สนใจหยังก็ปลูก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 กับภรรยาเนาะ ปลูกติดๆกันเลยครับพี่น้องก็เบิ่งติล่ะนะ ปลูกติดๆติดๆติดๆติดกันเลยครับ เห็นบ่ครับ ห่างกันประมาณสักเมตรหนึ่งหรือ 50 เซนแค่นั้นเองเด้ครับนี่ แต่ก่อนปลูกอ่ะ ปลูกอย่างเดียวเลยครับพี่น้องครับ บ่ได้สนใจว่ามันสิเกิดไอ้การที่มันบ่เจริญเติบโตอีหยังครับ เป็นที่นี่ เห็นบ่ครับ ปลูกใกล้กันเลย เห็นบ่ บ่าวเซมบ่ได้คิดอีหยังเลย แต่ก่อนปลูกอย่างเดียวครับ มีผลหมากรากไม้ มีอีหยังมาปลูกก็ปลูกอย่างเดียวเลยครับพี่น้องครับ บัดที่นี่เฮามาจัดสรรปันส่วนใหม่บัดนี้พี่น้อง เฮามาตัดต้นนั้นออก ตัดต้นนี้ออกครับพี่น้องครับ ให้มันได้อยู่ระยะประมาณ 2 เมตรกว่าหรือ 2-3 เมตรครับพี่น้อง มันก็สิได้เจริญเติบโตให้เฮาไวครับพี่น้องครับ นี่จังซี่ครับ ไอ้จังไอ้บักกะท้อนจังซี่ครับนี่ กระท้อนนี่พี่น้อง ปลูกพร้อมกันกับต้นมะม่วงนี่เด้พี่น้องนี่ พร้อมกันเลยเด้ครับกับมะม่วงนี่ มันก็ใหญ่ขึ้นมาอยู่ ตะกี้ปลูกอยู่ต้นนี้ต้นหนึ่งครับนี่ ฝั่งนี่ แต่บ่าวเซมตัดถิ่มแล้ว นี่ครับ เห็นแต่ตอนี่พี่น้อง มันบ่สามารถที่จะ มันเจริญเติบโตอยู่ แต่ว่ามันบ่สามารถที่ให้มันอยู่ใกล้กันโพดนะ บ่าวเซมก็เลยต้องตัดจังซี่นะครับ ให้มันอยู่ห่างๆกันเนาะพี่น้องเนาะ จัดสรรปันส่วนดีๆครับพี่น้องครับ ก่อนที่เฮาสิปลูกของครับที่เนี่ย บ่าวเซมนี่เห็นบ่ ไม้ป่าจังซี่ครับนี่ นี่ไม้ป่าก็อยู่ใกล้กันจังซี่ครับ แต่ว่ามันก็ยืดไปหาอยู่ บ่เป็นหยังครับ จังซี่ เนี่ย ฝรั่งจังซี่ก็ทันท่าบ่ตัดออก บ่แต่งกิ่งก็บ่ได้กินผลเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ เริ่มสิเป็นผลแล้วให้บ่าวเซมแล้วนี่ ได้กินไปหลายหน่วยแล้วครับนี่ ภรรยามาเอาแล้ว ภรรยามาเอาไปหลายแล้ว นี่เมื่อวานนี่ก็มาแต่งกิ่งมาตัดเอาบักขี้เหล็กพี่น้องครับนี่ ตัดเอาขี้เหล็กไปต้มไปแกงครับพี่น้องครับ ก็พอได้ขายนิดๆหน่อยๆเนาะ ได้ประมาณแปดถุงมั้งเมื่อวานนี่ครับ ได้แปดถุง ถุงละครึ่งโล ครึ่งโลก็ 50 บาท ก็ได้อยู่ประมาณ 400 พี่น้องครับ เมื่อวานนี่ก็ได้รายได้อยู่ นี่เนาะครับพี่น้องครับ กะตำนี้กะได้กินนะเด้พี่น้องครับนี่ เห็นบ่ เนี่ย ปล่อยธรรมชาติเด้พี่น้อง บ่าวเซมบ่ได้ใส่อีหยังเด้ บ่ได้ใส่สารเคมี บ่ได้ใส่อีหยังเลย ใส่แต่ ขี้ไก่กับขี้ควายแค่นั้นล่ะ นิดๆ หน่อยๆ ครับพี่น้องครับ นอกนั้นก็ปล่อยเขา นี่กำลังห่อใหม่ นี่ มันมีฮอดกระรอกมากินเด้พี่น้องครับนี่ ฮอยกระรอกมากิน เดี๋ยวต้องห่อใหม่ก่อนนี่ มันมีกระรอกตัวหนึ่งแล่นเข้ามากินบักม่วงบ่าวเซมไปพวงหนึ่งละ นี่ครับ บ่าวเซมก็มาตอนกิ่ง ตอนกิ่งไปปลูก ตอนกิ่งไปปลูกครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันแซ่บครับ พันธุ์นี่ มันกรอบ มันหวาน อร่อยครับ พันธุ์ไอ้ เขาเอิ้นจิมจูพี่น้องครับนี่ จิมจูเนาะ ฝรั่งจิมจูครับนี่ บ่าวเซมก็มาตอนกิ่งไปหลายแล้วล่ะนี่ ไอ้อีกสองกิ่งยังบ่แตกราก เดี๋ยวพอมันแตกรากบ่าวเซมก็สิได้เอาไปปลูกพุ้นละครับ คิดไว้ว่าสิไปปลูกแถวแถวสระใหม่พุ้นละครับ พอได้ให้มันเป็นโซนของเขาเลย ก็สิมีอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างในพุ้นครับพี่น้องครับ ต้นหนึ่งอยู่ข้างใน กล้วยบ่าวเซมก็เริ่มขึ้นหลายแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มออกหลายแล้วพี่น้อง กล้วยเห็นบ่ ก็สิพอได้เก็บผลผลิตแน่แล้วครับนี่ เห็นแล้วครับ กล้วยกำลังออกครับ กำลังแตกขึ้นเต็มเลยพี่น้อง ปลูกใหม่ครับนี่ ปลูกได้ประมาณบ่ถึงปีเด้พี่น้องนี่ครับนี่ ปลูกช่วงประมาณเดือนธันวา ประมาณเดือนธันวาปี 67 พี่น้อง ประมาณนั้นครับนี่ เริ่มออกผลผลิตให้บ่าวเซมแล้วครับนี่ แต่ว่ากล้วยเนี่ยพี่น้อง เสียมากๆ เลยนะพี่น้อง มันชอบขึ้นราครับ ชอบขึ้นราแล้วก็ชอบเสีย บ่าวเซมย้าน เพราะว่าเสียไปหลายแล้ว บ่าวเซมพยายามเอาโดหน่อไม้มาหว่านไว้เรื่อยๆ เด้พี่น้อง เอาโดหน่อไม้มาหว่านไว้เรื่อยๆ ครับ มันยังค่อยบ่เกิดเชื้อรา เพราะว่ามันปรับสภาพดินให้เฮานำ โดหน่อไม้นะ เอามาหว่านถิ่มไว้ แล้วก็ฉีดไอ้ฮอร์โมนไอ้ที่บ่าวเซมผสมไว้นะ ฮอร์โมนไอ้ปลาครับพี่น้องครับ เอามาฉีดไว้ นี่ก็ที่ได้มาเก็บแล้วครับเนี่ย มะเขือพวงก็เริ่มหลายแล้วครับนี่ เริ่มได้ผลผลิตแน่ขึ้นมาหลายแล้วครับ เพราะว่ามะเขือพวงนี่บ่าวเซมก็ได้หลายแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้มันขึ้นเพลี้ยพี่น้อง บ่าวเซมบ่ได้สนใจปานใด ขึ้นเพลี้ยขึ้นหยัง บ่ได้ฉีดยงฉีดยาอีหยังเนาะ มันก็เลยเอาปล่อยตามธรรมชาติไปครับ มะละกงมะละกอจั่งซี้ครับ ก็พอได้เก็บ อันนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่เนาะ มันก็เพิ่งเป็นหน่วยให้นี่ครับนี่ มะละกอ แต่กล้วยนี่ครับ โอ้ย สะออนกล้วยละบ่าวเซม นี่ แถวนี้บ่าวเซมปลูกไว้นี่ก็คืออนาคตข้างหน้ามันเป็นสวนผลไม้หมดแล้วครับพี่น้องครับ สวนผลไม้ไอ้นานาชนิดเลยล่ะ อยู่ประมาณเจ็ดชนิดพี่น้อง ในสวนแค่งานหนึ่งเนี่ย ที่บ่าวเซมปลูกผลไม้เนี่ย บ่ว่าสิเป็นพวกอีหยังอ่ะ ลิ้นจี่ครับนี่ บ่ว่าสิเป็นลิ้นจี่ บ่ว่าสิเป็นพวกมะปราง บ่ว่าสิเป็นขนุนจั่งซี้ครับนี่ บ่ว่าสิเป็นมะม่วงจั่งซี้ครับนี่ บ่ว่าสิเป็นลำไยจั่งซี้ครับนี่ บ่ว่าสิเป็นไอ้พวกผลไม้รากไม้หลายๆ ชนิดอะที่บ่าวเซมปลูกเนี่ยประมาณเจ็ดหรือแปดชนิดเนี่ยครับ ในสวนแค่งานเดียวนะครับนี่ ที่บ่าวเซมปลูกไว้นะครับ พาพี่น้องชมสวนเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ให้พี่น้องได้เป็นแนวทางว่าการเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานมันก็เฮ็ดให้เฮาเนี่ยมีอยู่มีกินหลายอย่างครับพี่น้องครับ พี่น้องก็เอาไปเฮ็ดครับ ผมว่าพี่น้องก็สิเฮ็ดหลายอยู่ดอก ไอ้การเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานนะ ก็คือจั่งบ่าวเซมก็คิดอยู่แล้วครับ ว่าต้องเฮ็ดเกษตรอยู่แล้วครับ เกษตรผสมผสานอยู่แล้ว บ่าวเซมตั้งใจอยู่แล้วว่า ตั้งแต่บ่าวเซมยังบ่มีที่พุ้นก็ไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพฯพุ้น แล้วก็เพาะพันธุ์ไว้เด้พี่น้อง เพาะพันธุ์ต้นไม้ไว้ เพาะพันธุ์ต้นไม้ไว้ล่ะ ทีนี้ก็คุยกับภรรยาว่าหาที่สักแปลงเฮาว่า หาที่สักแปลงก็เลยพากันขี่รถอ้อม โอ้ ไปหลายหม่องแฮงครับพี่น้องครับ มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวนี้แหละ เลยถามเพิ่นจั่งค่อยได้ที่ผืนนี้นะครับนี่ มันเป็นของเฮาเนาะ ที่ของเฮานี่ จั่งใดก็เป็นที่ของเฮาพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็รอเฮาอยู่นั่นละ นี่ จั่งไงนี่ก็บ่าวเซมก็ได้ ลิ้นฟ้าก็ได้ไปขายสองงวดแล้ว ต่อยได้ทีละสามสี่หน่วยก็ได้อยู่ ได้ไปขายให้ภรรยาเอาไปขาย ลิ้นฟ้า นี่ คอยเฮ็ดคอยทำคอยสร้างไปครับพี่น้องครับ เฮากะบ่แม่นคนร่ำคนรวยอิหยังเนาะ กับกำปั้นทุบดิน สร้างขึ้นมา เฮ็ดขึ้นมา จั่งค่อยได้ขึ้นมาครับ นี่ก็เริ่มแตกยอดแล้วเห็นบ่น้องนะครับ เริ่มแตกยอดแล้ว ต้นนั้นคือกันครับนะ แตกยอดแล้วครับ บ่าวเซมตัดถิ่มนะ ตัดบ่แม่นตัดถิ่มเลย ตัดให้มันแตกใหม่ ตัดให้เพิ่นแตกใหม่ ให้มันเป็นพุ่ม บ่ให้มันสูงปานใด นี่จั่งซี้มันสูงโพดนี่ คันมันบ่ออกหน่วยนะ บ่าวเซมก็สิเอานั่นเลยนี่ครับนี่ มันหากออกหน่วยเนี่ย เห็นบ่ มันกำลังแตกดอกแตกยอดไอ้ออกมาอีกเนี่ย เหมือนกับมันสิเป็นหน่วยอีกเนี่ยครับเนี่ย ก็เลยกลายเป็นแบบว่า โอ้ บ่ตัดมันดอกว่า เอาไว้จั่งซี้ละ เอา ก็ปล่อยมันไปครับ นี่พี่น้อง เกษตรผสมผสาน เกษตรอยู่อย่างพอเพียง พี่น้องครับ ในเนื้อที่ 1 ไร่ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีอยู่มีกินครับผม มั่งคั่งและมั่นคงครับผม นี่ครับเนาะ พี่น้องเนาะ มะม่วงพี่น้อง ปลูกใหม่ครับนี่ ต้นนี่ บ่าวเซมก็สิตัดให้มันแตกใหม่ ตัดนี่ นี่ ตัดยอดเขาออกที่นี่ เดี๋ยวเขาแตกขึ้นที่พี่น้อง แตกออกที่ครับ เพิ่งปลูกใหม่ครับ ต้นนี้ก็เป็นในมะม่วงตึกพี่น้องครับนี่ มะม่วงตึก พอเขาแตกใหม่นี่ มันก็จะเป็นพุ่มขึ้นที่เนาะ มันก็จะดูดีกว่า ให้มันชะลูดขึ้นไปจังซี่ครับ ต้องตัดครับผมพี่น้อง นี่ ปลูกหลายๆ อย่างแหละครับพี่น้องครับ มันที่ได้มีอยู่มีกินครับ บ่ว่าที่เป็นพวกผลหมากรากไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาอยากปลูกเนาะ อย่าไปปลูกตามกระแสเด้อพี่น้อง มันสิเสียเวลา คือจั่งบ่าวเซมปลูกแต่กี้ แต่กี้บ่าวเซมปลูกตามกระแส ปลูกต้นนั่นต้นนี้ ตัดถิ่มบักหลายหนึ่ง สุดท้ายบ่าวเซมก็ต้องได้มาปลูกใหม่จังซี่ครับพี่น้องครับ นี่ก็กล้วยปทุม หอมปทุมพี่น้องนี่ กำลังแตกไอ้หน่อขึ้นเต็มเลยครับ นี่ หอมปทุม ซื้อพันธุ์มาตั้งแต่ซื้อที่ใหม่ๆ แล้วก็ขุดสระหม่องนี้ ขุดสระหม่องนี้ เอาดินมาถมหม่องนี้ ได้ปลูกได้กินสองเครือแล้ว นี่ก็มีหน่อขึ้นมาใหม่ก็เอามาปลูกไว้ขยายไว้ แล้วก็พู้นอีกหน่อหนึ่งอยู่พุ้นข้างในพุ้นครับ ปลูกถิ่มไว้หลายๆ อย่าง เดี๋ยวเอาพันธุ์มันอยู่ครับ เดี๋ยวเอาไปปลูกข้างนอกอยู่ นี่กล้วยไอ้หอมปทุมนี่ มีประโยชน์พี่น้อง นี่ กล้วยหอมปทุม บ่าวเซมก็ค่อยๆ เฮ็ดค่อยๆ สร้างเอาครับพี่น้องครับ สิ่งใดที่เฮาอยากมีอยากได้ เฮาก็เฮ็ดเอาสร้างเอาครับพี่น้องครับ พาเดินชมสวน ในเนื้อที่ไร่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดให้มันมีของหลายๆ อย่างไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเฮา ฮอดได้กินฮอดได้ขายครับ เมื่อก่อนโอ้ยมีกอไผ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเซมปลูกหกกอได้อาทิตย์หนึ่งอะ 2,000 พุ้นแหละ 2,000 กว่าพุ้นแหละ แต่ทุกมื้อนี้ก็ได้มาได้ย้อนในบักม่วงเบา ม่วงเบาก็พอได้ขายช่วงมันออกนั่นละ ทีนี้เฮาก็เหลือนี่ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินครับพี่น้องครับ เอาสุดท้ายนี่บ่าวเซมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ ฝากขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้บ่าวเซมแน่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม